สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้คือวันพุธที่ หก มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เรอัลมาดริดกับไลป์ซิก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เรอัลมาดริดกับไลป์ซิก ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป็นเกมเลกสองแข่งขันกันตอนตีสาม เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่หนึ่งลูก เกมแรกเรอัลมาดริดบุกเอาชนะได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้เงื่อนไขเกมนี้เรอัลมาดริดขอแค่ไม่แพ้ ขอแค่ไม่แพ้เท่านั้นก็จะผ่านเข้ารอบ ในขณะที่ไลป์ซิกจะต้องบุกมาเอาชนะคืนให้ได้สถานเดียว เพราะนั้นวันนี้เจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายต่อราคา ไม่จำเป็นต้องเดินเกมรุกเข้าใส่ เพราะของแค่ไม่แพ้ รับและโต้ได้ ส่วนไลป์ซิกเป็นฝ่ายมาเยือน เป็นฝ่ายไปรองราคา แต่ต้องเดินเกมรุกเข้าใส่เพื่อทวงคืนชัยชนะนั่นเอง เพราะนั้นเกมคู่นี้เดี๋ยวเราไปไล่เรียงอันดับและคะแนน ไปดูผลงานก่อนเจอเจอกัน ไปดูการลงทุน ไปดูสถิติหลังๆของเกมคู่นี้ที่ผ่านมา และไปดูพูลไปดูแฮนดิแคป จากบรรดาเจ้าทางห้าราย เลือกทางไหนอย่างไร บทสรุปบอลโอเค จะหยิบจับตัวไหนไปลงทุน เราไปไล่ดูไทม์ทีละสเต็ปกันเลยครับ เริ่มต้นแรกเลยก็คือในตารางลีกเหมือนเดิม ในตารางลีกลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดคือทีมจ่าฝูง มี หกสิบหก คะแนน สบายตัวสบายใจเพราะห่างจากทีมตามถึง เจ็ด คะแนน นะหลุดเสมอหลุดแพ้บ้างก็ไม่เดือดร้อน นะยิ้มยิ้มนะครับ คะแนนเหลือๆ ก็ต้องบอกว่าแค่ประคองตัวให้เข้าสู่เส้นชัยคว้าแชมป์ลีกคงไม่ได้ยากมากมายนักสำหรับเรอัลมาดริดในเกมลีกนะ เพราะนั้นพวกเขาสามารถที่จะหันเบนความสนใจหันเบนสมาธิ หรือเติมเต็มขุมกำลังชุดใหญ่ได้ในรายการอื่นๆที่ลงเล่น เพราะว่ามันชิลแล้วไงในตารางลีกอะส่วนไลป์ซิกในตารางลีกคือทีมอันดับที่ห้า มี สี่สิบสาม คะแนน ก็โดยคะแนนที่เป็นอยู่ พวกเขาก็คงไม่ได้ต้องซีเรียสมากมายนะ หากจะไล่จี้เบื้องต้นหรือไล่แซงเบื้องต้นก็คงแซงได้แค่ดอร์ทมุนด์ที่ห่างกันแค่คะแนนเดียวอันดับติดกัน เพราะนั้นก็เชื่อได้เลยว่าในเกมลีกแรงจูงใจในการเล่นคงสู้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ เพราะนั้นไลป์ซิกน่าจะจัดหนักจัดเต็มนะใส่เต็มที่เพื่อหวัง พลิก ปาฏิหาริย์บุกเอาชนะเรอัลมาดริด และลุ้นการผ่านเข้ารอบต่อไป นี่คือข้อมูลพื้นฐานในตารางลีกจากเรอัลมาดริดจากฝูงลาลิก้า กับอันดับที่ห้าไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ผลงานห้าเกมหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะสามเสมอสอง ก็บอกแล้วว่าเรอัลมาดริดก็มีเกมที่เสมอนะ เสมอราโยในเกมเยือน เสมอบาเลนเซียในเกมเยือนล่าสุด แต่ถามว่ากระทบไหมก็ดูครับว่าคะแนนมันห่างมันไม่กระทบ เพราะลำพังทีมที่ตามมาก็สะดุดนักแข่งตัวเองล้มขมำอยู่บ่อยครั้ง เพราะนั้นถือว่าสถานการณ์ในเกมลีกชิลมาก ชิลมาก และเกมแรกที่บุกเอาชนะ ไลป์ซิกได้ก่อน หนึ่งศูนย์ มันก็เป็นสกอร์ธรรมดาธรรมดาที่ยังไม่อาจการันตีการผ่านเข้ารอบได้เลย ยังคงต้องมุ่งเน้น ยังคงต้องระแวดระวังอย่างหนัก และในผลงานชนะสามเสมอสอง ทำให้การลงทุนกำไรได้แค่สองเกมขาดทุนไปสามเกม กลายเป็นว่าอยู่ต่อเรอัลมาดริดหรือตามเรอัลมาดริดในช่วงห้าเกมหลังยืนแดนลบนะครับ ติดลบนะครับ ส่วนไลป์ซิกทีมจากบุนเดส ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองก็ถือว่าผลงานกลางๆอาจจะแอบมีความมั่นใจนิดนึงตรงที่เกมเยือนบุกไปชนะโบคุมได้ สี่หนึ่ง แต่ถามว่าจะเอาโบคุมไปเทียบกับเรอัลมาดริดคงคงไม่ได้ แต่ว่าโบคุมเองเป็นทีมที่มีความเหนียวแน่นในบ้านนะ ผมเคยพูดและเคยให้ตัวนี้ด้วยผมจำได้เลย ยังจำแม้กระทั่ง สิบเอ็ด เกมลีกในบ้าน ตอนที่ก่อนที่จะแพ้ไลป์ซิก ชนะสี่เสมอหกแพ้หนึ่ง แล้วก็มาแพ้กับไลป์ซิกเป็นเกมที่สอง ยังเจ็บกระดองใจไม่หาย ขึ้นนำก่อนด้วย โอ้โห ตอนนั้นจำได้เลยโมงคุ้มขึ้นนำนองตีพุงแล้วสบาย บอลลองกินอิ่ม โห สุดท้ายโดนไปสี่หนึ่ง แต่เอาแหละ ไลป์ซิกเองการลงทุนก็กำไรแค่สองเกม ขาดทุนไปสองเกมครึ่งห่างลงกลมนี้แล้วก็ยืนแดนลบเช่นเดียวกัน เพราะนั้นถ้าพูดถึงในแง่ของผลงานแล้วมันดีกว่า การลงทุนเจ๊งกระมงทั้งคู่ อันดับและคะแนน ก็ว่ากันไปตามนั้น ก็อย่างที่บอกครับว่า เล่นในลาลิก้ากับเล่นในบูเดสมันก็ต่างกันเทียบกันลำบาก คู่แข่งก็ต่างกันเทียบกันลำบาก คู่นี้สองทีมนี้เคยเจอเจอกันมา ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยรวมแต่สามสามเกมแล้ว ปรากฏว่าเรอัลมาดริดชนะไปสองครั้ง ไลป์ซิกก็ชนะไปได้หนึ่งครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับเพื่อนๆ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม นะครับ มา ส่องพูดูแฮนดิแคปกันบ้างดีกว่า วันนี้ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าผ่านราคาพู เจ้าเลือกอยู่กับเรอัลมาดริด ห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเรอัลมาดริด สี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอไม่กลัวเหรียญเสมอด้วย เจ้าเสียงข้างมากนะไม่กลัวเหรียญเสมอ และเจ้าไม่กลัวอะไรซิกเลยแม้จำเป็นจะต้องบุกเอาชนะได้สถานเดียว ห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นตัวพูยังคงไว้ใจเรอัลมาดริด ว่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือไลป์ซิกได้ เป็น เกมเลกที่สอง หรือเป็นคำลบสองนะ นะเจ้าเชื่ออย่างนั้นตัวแฮนดิแคปแม้เรอัลมาดริดจะตอบแพงถึงหนึ่งลูกลบสิบ แต่ปรากฏว่าเจ้าเสียงข้างมาก เอ่อต้องใช้ว่าเสียงเสียงทั้งหมดนี่ ห้าราย ยังเชื่อใจเรอัลมาดริดกับราคาหนึ่งลูกว่าจะเก็บกินได้สำเร็จ ไม่น่าพลาด ในขณะที่มาลองขึ้นสามลงสอง มีความย้อนแย้งกันอยู่ นะแล้วเสียงข้างมากไม่เชื่อใจไลป์ซิกกับราคาหนึ่งลูก นะไม่คิดว่าจะเสมอได้ไม่คิดว่าจะชนะได้ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ จึงยังอยู่กับเรอัลมาดริดโดดเด่นชัดเจน บอลชนะต้องมีหนึ่งลูกอยู่แล้วแบบนี้เป็นรุ่นแม่สองของแถมดีไหม เกมเปิดด้วยว่าไลป์ซิกต้องเปิดเข้าใส่ เรอัลมาดริดรอสวน โอ้ เรอัลมาดริดรอสวนนี่ก็เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนแนวรับไลป์ซิกนะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นเอาข้อมูลพื้นฐานบวกกับพูบวกแฮนดิแคป จะไม่ให้บอลโอเคไว้เนื้อเชื่อใจเรอัลมาดริดได้อย่างไร ทั่วยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย พวกเขาเล่นจนแบบ เอ่อแทบจะทุกฤดูกาลและก็มักจะผ่านเข้ารอบลึกๆประสบการณ์มันเยอะประสบการณ์มันมีมากมายเหลือเกิน ไม่น่าจะมีปัญหาจริงๆวางใจต่อเรอัลมาดริด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับอยู่ต่อเรอัลมาดริด ไปลุ้นแม่สองของแถมมากินเต็ม ใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม และ อี พี ห้า นะ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ